กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมที่นะเจอกันประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะเนี่ยครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะนะครับวันนี้ก็มี <coughs> บ้า ไอ พี พี เอฟ ซี แบ่งปันกันไปเลยนะครับมีทั้งงานประกวดเนี่ยเป็นกล่องนะครับนะครับองค์ละห้าร้อยนะครับทุกรายการนะครับองค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับใครไวใครได้พี่นะครับล้มมวยวันนี้ก็ล้มมวยให้นะครับใครไวใครได้นะครับองค์ละห้าร้อย ทุกรายการพี่ จัดมานะพี่นะองค์ละห้าร้อยนะครับสวยๆนี่ครับ นี่หลวงพ่อกันนะครับ นี่ เลี่ยมกรอบทอง ไมคอนอย่างดีนะครับมีมีหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ละห้าร้อยทุกทุกรายการนะพี่นะจะมีอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ ไป <coughs> ชมรายการแรกเลยนะไม่ต้องให้รอช้าและเสียเวลานะครับใครไวใครได้อย่างเดียวนะวันนี้ นี่นะครับพี่เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะนี่ครับรายการแรก นี่ครับเป็นชุดกล่องนะครับชุดกล่องกำมะหยี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง มีอยู่ห้าพิมพ์นะพี่นะมีอยู่ห้าพิมพ์นะครับ อี พี นี้นะครับ <coughs> นี่เลยนะมีอยู่ห้าพิมพ์นี่ครับกล่องละห้าร้อยนะครับทุกรายการเลยนะครับทุกรายการวันนี้ไม่ไม่ลดแล้ว <coughs> ทุกรายการนะครับ ทุกองค์นะครับทุกรายการนะครับ รายการละห้าร้อยพี่นะเป็นกล่องละห้าร้อยนะครับเป็นองค์อย่างนี้ก็ห้าร้อยพี่นะเผื่อท่านพี่ เอฟ ซี ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่รู้เนาะนะครับ อ่ะนะครับ รายการแรกเลยนะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีพิมพ์ใหญ่มี มีพิมพ์เจดีนะครับมีพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พิมพ์ปกโพนี่ครับเนื้อหาแบบจัดๆเลยนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีนี่ครับ สวยๆนะ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูสักหน่อยนะครับ มันส่องยากหน่อยพี่อะส่องยากหน่อย เนี่ยให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมปรับไฟมาให้ดูอ่ะ นี่ครับ นะครับเนื้อสวยนะเนื้อสวยนะครับใครไวใครได้ละกันนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีนะพิมพ์ฐานแซม นี่ครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะพิมพ์ปกโพนะครับมีห้าพิมพ์นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มีห้าพิมพ์เลยนะครับจำๆอ่ะชุดนี้ก็ห้าร้อยนะครับรายการนี้รายการแรกเลยนะครับ อ่ะต่อไปมีกี่รายการเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะต่อไปเลยนะครับ เป็นชุดเบญจดีกว่าเนาะเนี่ยเบญจภาคีนะครับอ่ะเป็นชุดเบญจภาคีนะครับพระเครื่องนะครับยอดนิยมนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับมีพระรอด มีสมเด็จมีพระรอดมีพระซุ้มกอนะครับมี พระนางพญาและมีพระผงสุพรรณนะครับเป็นพิมพ์เนื้อ พระสวยนะครับดูง่ายนี่ครับ นี่เลยนะเป็นพระนี่ครับซุ้มกอ นี่ครับซุ้มกอนะครับนางพญานะครับเป็นงานสมเด็จวัดระฆังนะครับพระผงสุพรรณนะครับพระรอดลำพูนนี่ครับอันนี้เป็นชุดห้าเบญจภาคีนะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนนะนะครับ <coughs> วันนี้ มาล้มมวยนะครับลดราคาให้นะครับ ชุดละห้าร้อยนะครับชุดละห้าร้อยนะครับจัดจัดไปเลยนะครับเป็นชุดห้าเบญจภาคีนะเก็บสะสมพี่นะนะครับกล่องกำมะหยี่อย่างสวยนะครับกล่องกำมะหยี่อย่างสวยเลยนะครับชัดเจนนะเก่าๆเดิมๆนี่ครับจัดมาพี่นะนี่ครับ อ่ะนี่ครับชุดนี้นะครับใครปิดชุดห้าเบญจภาคีหรือว่าชุดสมเด็จพระระฆังก็บอกด้วยนะครับอ่ะนี่ครับชุดนี้สวยๆนะครับต่อไปเป็นชุดหลวงปู่ทวด นะครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนี่ครับ นี่เลยนะครับมีอันนี้มีกี่พิมพ์เนี่ยมีสี่พิมพ์นะนะครับมีสี่พิมพ์นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ลายจุดนะครับลายจะเป็นจุดนะครับลายจุดนะครับพิมพ์พิมพ์ชะลูดนี่ครับพิมพ์ชะลูดนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับมีสี่พิมพ์ จัดมานะพี่นะ <coughs> ชุดละห้าร้อยทุกรายการนะครับวันนี้องค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับชุดละห้าร้อยถ้าเป็นชุดเป็นกล่องมายิงนี่ผมว่าห้าร้อยนะพี่นะแล้วถ้าเป็นองค์ก็องค์ละห้าร้อยนะครับอย่างนี้เลยนะครับอันนี้แบ่งปันกันไปนะครับเผื่อท่านที่พี่เก็บสะสมนะครับองค์ไหนเนาะนะครับจัดไปพี่นะครับแล้ววันนี้นะครับเด็ดๆคมๆนะครับชุดละห้าร้อยนะครับล้มมวยแบ่งปันกันไปนะครับใครชอบเก็บสะสมเนาะนะครับอ่ะชุดหลวงพ่อทวด อ่ะรายการถัดไปพี่นี่เลยนะครับ นี่อันนี้เป็น กะลาแกะนะครับกะลาแกะเนี่ยมีพร้อมใบการันตีนี่ครับวันนี้มีพร้อมใบการันตีเลยนะครับเป็นใบการันตีอันใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าไหน <coughs> อ่ะเนี่ยครับ นี่ใบการันตีอันใหญ่พี่นะครับใบการันตีอันใหญ่นี่ครับ นี่ครับ <coughs> เอาเป็นกะลาเป็นกะลาแกะนะนะครับเป็นกะลาแกะนะครับ นี่ครับพระราหูนะครับอาจารย์ปิ่นนะครับ นี่ครับวัดศรีสะทองเนาะนะครับเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ เนื้อนี่ครับเรียกว่าเนื้อกะลาแกะนะครับปีสองสี่แปดเก้าถึงสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ วัดศรีสะทองครับนครปฐมนี่ครับจัดไปพี่นะนี่ครับสวยๆนะครับนี่ครับชุดนี้ก็ห้าร้อยนะครับแบ่งปันกันไปครับพี่นะข้างหลังไม่เป็นไรนะครับผมซีลให้ดีนะครับอันนี้ผมได้ซีลไม่ดีนะครับซีลไม่ดีนี่ดูดิ นะครับซีลพอดีนะครับนี่เขาเขียนว่าชมรมพระเครื่อง นะครับพันทิพย์นะครับ บางกะปินี่ครับจัดมาพี่นี่ครับ เขียนให้เรียบร้อยนี่ครับ ใครชอบกะลาแกะก็จัดมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะส่องพระให้ดูหน่อยนะครับพร้อมใบการันตีนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นกะลาแกะนะนะครับเป็นกะลาแกะนะครับของ หลวงพ่อปิ่นนะครับวัดศรีสะทองนะครับเป็น เขาเรียกเป็นศิษย์ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะนะครับจัดจัดไปพี่เนาะนะครับ นี่มีรอยจานด้วยนะครับมีรอยจานข้างหลังนะครับเดิมๆเก่าๆพี่นะเป็นกะลาแกะนะครับ นี่ครับดูขุยกะลาแกะแบบนิ่มๆเลยอย่างนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะนะครับชัดเจนนะครับมีใบการันตีให้นะครับสวยๆ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะนี่ครับ <coughs> นี่ครับได้ได้แชมป์มานี่ครับจัดไปนะนะครับรายการนี้ใครชอบก็จัดมานี่ครับ นี่วันนี้ล้มมวยนี่ครับสวยๆนะครับรายการนี้อ่ะต่อมาเป็น อันนี้อะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ครับเป็น ลิงไหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นี่เลยนะครับเป็น ลิงนะครับอันนี้เป็นลิงหลวงพ่อดิ่งนี่ครับ นี่พร้อมใบประกาศนี่ครับใบประกาศนียบัตรนะครับยอดนิยมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นลิงนี่ครับลิงสวยๆนี่ครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูใบก่อน นี่ครับนี่ครับเป็นลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับ เนื้อเขี้ยวแกะนะครับวัดบางบัวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นลิงหลวงพ่อดิ่งนะชัดเจนนะครับนี่ครับตรงปก นี่ครับชัดเจนนะนี่ครับ อันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะครับเคลือบซีลแม่งดีนะครับไม่ต้องกลัวกันกันนงกันน้ำเข้าเลยนะครับนี่ครับตลาด ตลาดนะครับตลาดพระ ลงสีนะครับตลาดลงสีนะนะครับอ่ะ <coughs> อ่ะจัดไปพี่เนาะ นี่ครับเป็นลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางมัว นะครับมีรอยจานนะครับชัดเจนนะนะครับพร้อมประการันตีนะครับรายการละห้าร้อยทุกรายการพี่นะใครชอบรายการไหนก็ จับจองมานะครับใครไวใครได้อย่างเดียววันนี้นะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรปิดก่อนก็ได้ก่อนแน่นอนนะครับ พระเราไม่มีการสับเปลี่ยนนะนะครับ อี พี สามแปดเจ็ดนะครับ นี่ครับลิงหลวงพ่อดิ่ง นี่ครับซีแม่งดีนะครับ นี่พร้อมใบ นี่อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นะครับอ่ะรายการถัดไปพี่เป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่ะเป็นปิดตา อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับองค์นี้ก็มีใบนะครับนี่ใบประกาศนียบัตรนะฉบับนี้ให้เพื่อไว้แสดงว่านี่ครับพระปิดตา พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนาะเนี่ยเป็นเนื้อผงคุกลักนี่ครับ วัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนี่ครับชัดเจน นี่ครับ ตรงปกนะตรงปกตรงรูปถ่ายตรงคลิปแน่นอนนะครับ <coughs> จัดมาพี่นะใบใหญ่ๆนะครับชัดเจนนะใบประมาณกระดาษ เอ สี่ นะครับใบกระดาษประมาณกระดาษ เอ สี่ นะเนี่ยครับ อ่ะนี่ครับดูพระดีกว่าเนาะเนี่ยเป็น เนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองแม่งดีนะครับรายการนี้นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่โอ้โหลงรักดูเต็มเต็มหน้าอกเลยพี่ ชัดเจนนะเนี่ยชัดเจนนะครับ นะครับใบการันตีก็ประมาณกระดาษ เอ สี่ พี่นะครับกระดาษ เอ สี่ นะผมแพ็คไว้ดีนะครับต้องห่วงเนาะนะครับ นี่ครับใครเคยซื้อขาผมผมแพ็คไว้ดีนะครับกันนงกันน้ำแม่งเดียยังดีเลยนะครับวันนี้ก็จะพูดลิ้นๆพันๆหน่อยนะครับวันนี้วันจันทร์นะนะครับวันจันทร์ใครว่างเว้นจากการทำงานก็ จัดมาได้พี่นะจัดมาได้นะครับใครไวใครได้อย่างเดียวนะครับ <coughs> นี่ครับใครไวใครได้วันนี้นะครับใครไวใครได้ใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับจับจองได้ทุกรายการ <coughs> นี่ครับอ่ะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนาะนี่ครับ จัดมาพี่นะครับจัดมา นี่ฮะให้ดูสวยๆนี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพร้อมใบนะครับห้าร้อยทุกรายการวันนี้นะครับห้าห้าร้อยทุกรายการนี่ครับสวยๆนี่ครับอ่ะรายการถัดไปพี่เป็นเต่า อันนี้ก็เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนี่ครับนะครับรุ่นรวยรวยๆดูก่อนนี่โอ้โห อันนี้ก็ใบการันตีเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญพญาเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นรวยรวยรวยนะครับปีสองห้าสามหกนะครับวัดไร่แตงทองนะครับจังหวัดนครปฐม นี่ครับ เป็นเหรียญดีนะครับเป็นเหรียญโอ้โหยอดนิยมนี่ครับเต่าหลวงปู่หลิว นะครับตรงปกนะครับไม่ต้องห่วงว่าไม่ตรงนี่ครับ นี่ครับตรงปกแน่นอนนะครับสวยๆนะครับโอ้โหดูต่อต่อโค้ดนะครับสวยๆเลย นี่ครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะนี่ครับใครใครชอบองค์นี้ก็ จัดมาได้เลยนะครับ <coughs> เนื้อสวย เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเก็บ นี่ครับดูดิ นะครับมีรอยจานรอยยันสวยๆเลยนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทอง นี่ครับ ปีสองห้าสามหกนะพี่นะ ครับรุ่นรวยรวยเนี่ยครับรุ่นรวยรวยรวยนะครับนะครับ ใครมีไว้ดีนะครับนี่ดูคาบเขาเรียกว่าคาบเขียวคาบหิ้งนะครับเนื้อดีเนื้อคมเนื้อชัดเจนนี่ครับดูรอยห่วงห่วงปิ้นปิ้นคมคม จัดมานะครับรายการละห้าร้อยทุกรายการนะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเลยนะครับใครไวใครได้นะครับผมบอกเลยว่าใครไวใครได้วันนี้นะครับ นะครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้เลยนี่ครับจัดมาพี่เนาะนะครับจัดมา สวยเดิมนะครับ สวยเดิมตรงปกทุกรายการนะไม่ต้องกลัวผมสับเปลี่ยนแน่นอนนะครับผม ขายมาเป็นปีสองปีแล้วนี่ครับอ่ะ นี่ครับ นี่พญาเต่านะครับเขาเรียกว่าพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับนะครับรุ่นรวยๆนะครับอ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นะครับพร้อมใบนะครับใบประกาศนี่ แจ่มๆนะครับได้แชมป์มาด้วยนะครับได้แชมป์มาทุกอันเลยนะผมจัดมาให้อ่ะรายการถัดไปพี่นี่วันนี้มีสี่เนื้อนี่ครับอันนี้เป็น หลวงพ่อโสธรนี่ครับ ครับหลวงพ่อโสธรนะนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับมี มีสี่เนื้อนะเนี่ยครับมีสี่เนื้อสี่เนื้อเลยนะครับมีสี่เนื้อนะครับอันนี้เป็น อ่ะสี่เนื้อนะอันนี้เป็นเสมานี่ครับ อ่ะอันนี้เป็น อันนี้ทองไมคอนนะพี่นะนะครับเลี่ยมกรอบทองไมคอนนี่ครับชัดเจนนี่ครับข้างในเป็น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยานะครับอันนี้ลงยาสีเหลืองนี่ครับชัดเจนนะนะครับพร้อมกล่อง นี่ครับพร้อมกล่องเลยนะครับจัดมาพี่นะพร้อมพร้อมกล่องนะครับ <coughs> รายการละห้าร้อยเหมือนกันนะครับรายการละห้าร้อยเหมือนกันนะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรไปก่อนได้ก่อนนะครับจับจองกันได้ทุกรายการนะพี่นะ นี่ครับแบ่งกันไปวันนี้แบ่งกันไปนะครับเผื่อท่านพี่ เอฟ ซี เก็บสะสมนะครับหรือว่าไว้ฝากลูกฝากหลานได้นะครับปีสองห้าศูนย์เก้านะครับจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับเป็นทองไมคอนนะพี่นะ นี่จัดมานะครับ ชัดเจนนะครับ เลี่ยมกรอบสวยๆนะครับเลี่ยมกรอบสวยๆนะครับ อันนี้เป็นลงยา ลงยาเหลืองนะครับใครใครปิดก็เอ้ยใครโทรปิดก็บอกด้วยนะพี่ลงยาไหนมั่งนะครับลงยาเหลืองมีลงยาเหลืองมีลงยาเขียว ลงยาแดงนะครับ อันนี้อันนี้จะออกแบบแดงชมพูหน่อยนะครับ ลงยาแดงนะครับ แล้วก็มีเสมานะครับ นี่ครับ เสมาลงยาน้ำเงินนี่ครับ จัดมาพี่นะอ่ะนี่ครับ อันนี้ลงยา ลงยาเหลือง ต่อไปลงยาเขียวมั่งนี่ครับนะครับ <coughs> นี่ ชัดเจนนะครับ ทองไมคอนเหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นทองไมคอนสวยๆนะครับเลี่ยมกรอบมาดีนะครับกันนงกันน้ำพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้าและน้ำไม่ออกนี่เอา นี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับ น้ำไม่เข้าและน้ำไม่ออก เพราะมันไม่เข้าแล้วพี่นะมันจะออกยังไง นี่ครับ สวยจริงนะครับ สวยจริงนะครับ แค่ท้องก็ <coughs> แค่กรอบทองไมคอนก็กินขาดแล้วพี่นะนี่ครับองค์ละห้าร้อยนะครับทุกรายการนี่ครับอันนี้เป็นลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียวเนื้อดีหน่อยนะครับเนื้อดีเนื้อสวยนะครับอ่ะจัดไปพี่ลงลงยาเขียวต่อไปลงยาแดง นี่ครับลงยาแดง นี่ครับองค์นี้ก็สวย นี่ครับชัดเจนนะนะครับใครชอบนะครับนี่มี มีขอบไข่ปลาด้วยนะครับขอบไข่ปลาสวยๆเลยนะครับไข่ปลาข้างเหรียญนี่ครับ นี่หลวงพ่อโสธรนี่ครับ โอ้โหเป็นไงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะปีสองห้าศูนย์เก้า นี่ครับเก็บสะสมนะครับไว้ฝากลูกฝากหลานก็ได้นะครับองค์สององค์นะครับเผื่อหลานกลับบ้านนะครับช่วงเทศกาลอย่างนี้เนาะนะครับ อ่ะนี่ครับ <coughs> ลงยาแดงเอานี้ จัดมาพี่นะครับต่อไปเป็นเสมานะครับนี่อันนี้มีองค์เดียวผมได้มาองค์เดียวนี่ครับ นี่ครับเสมา นี่ครับชัดเจนนะนะครับสวยๆนะเป็นเนื้อเงินนะครับลงยา นี่ครับแล้วก็เลี่ยมทองเอ้ยเลี่ยมกรอบทองไมคอนนี่ครับ นี่หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับปีสองห้าศูนย์เก้า นี่ครับสวยนะครับเหรียญองค์นี้ก็สวยนะครับมีรายการเดียวด้วยนะครับใครชอบก็จัดมาได้เลยนะครับอันนี้ลงยาน้ำเงิน นี่ครับอ่ะ นี่ครับชัดเจนนะสวยเดิมๆนะครับ แล้วแต่ท่านพี่ปิดมาไปโทรมาปิดเลยนะครับองค์ละห้าร้อยทุกรายการวันนี้แบ่งปันกันไปนี่ครับอ่ะล้มมวยให้ นี่ครับ ต่อมาเลยนะครับนี่โอ้โหอันนี้ทองทองไมคอนเลยนะครับนี่ครับลงทองไมคอนแล้วก็ เขาเรียกว่าฝั่งเพชรนะครับฝั่งเพชรนะครับ นี่กรอบทองเจวเวลรี่อะไรประมาณนี้นะอ่ะ รายการนี้หลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยปีสองสี่หกเก้านะครับอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อทองแดงลงดำนะครับเลี่ยมกรอบ เจวเวลรี่มาเนี่ยครับเลี่ยมกรอบเจวเวลรี่มาแล้วก็ฝั่งฝั่งเพชรมาล้อมรอบนะครับสวยๆนะครับพร้อมห้อยห้อยคอพี่อาดูแล้วกันนี่ครับห้าร้อยอย่างคุ้มนะครับแค่แค่กรอบก็โอ้โหคุ้มแล้วพี่นะดูกรอบ นี่ครับอ่ะดูดูโหดูดิครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะ จัดมาพี่นะครับรายการนี้นะครับ จัดมาเนี่ยครับ นี่ครับหลวงพ่อกันมีสององค์นะครับมีกระไหล่ทองนะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำอ่ะข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดพี่ นะครับข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดจัดไปพี่ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับจานเยินครบถ้วนนะครับรุนนูนคมคม เนื้อหาแบบจัดๆเลยผมบอกเลยนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะปีสองสี่หกเก้านี่ครับ อ่ะทองแดงลงดำนะครับใครโทรไปก็บอกด้วยนะครับทองแดงลงดำนะครับหรือว่าเป็นกระไหล่ทองอันนี้เป็นกระไหล่ทองนะ นี่ครับอันนี้เป็นกระไหล่ทองนี่ครับชัดเจนนะครับเหลี่ยมกรอบสวยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระไหล่ทองสวยเนื้อดีนะครับปีสองสี่นะครับปีสองสี่หกเก้า นี่ครับ ข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดด้วยนะพี่ไม่ต้องห่วงนี่ข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดแจมๆนี่ครับนูนๆคมๆนะครับ วันนี้ห้าร้อยตลอดสายพี่นะครับห้าร้อยตลอดสายวันนี้นะครับ จัดมาพี่นะจัดมานะครับพระเราตรงปกทุกรายการนะครับหรือว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะไม่ต้องห่วงนะครับ นี่อ่ะ จัดมาพี่นะนี่ครับสวยๆอย่างนี้นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับปีสองสี่หกเก้านะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับเลี่ยมกรอบเจวเวลรี่ฝังเพชรมา นี่ครับจัดไปพี่ อ่ะต่อไปเป็น รูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนี่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยครับมี ครับมีสองมีคู่เนี่ยมีคู่นะครับอันนี้ครับเลี่ยมกรอบทองเจวเวลรี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝังเพชรนี่ครับแจมๆนะหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ นะครับเก็บไว้ได้นะครับใครมีรถยนต์รถ กระบะอย่างนี้นะนะครับ นี่แล้วก็ไปแขวนหน้าตรงกระจกก็ได้นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับสวยๆนะครับสวยๆนะครับแจมๆนะครับอันนี้เป็นกระไหล่นะครับผิวทองนะครับกระไหล่ผิวทองนี่ครับ ตลเก้าศูนย์นะครับไอตลแปดศูนย์ปีนะครับ นี่ครับเนื้อคมครับเนื้อมันเนียนๆเลยพี่เนาะดูดิเนื้อมันมันคมๆนี่ครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับดูดูทอง นะครับอันนี้เป็น คาทองกรอบทองเจวเวลรี่นะครับนี่ครับฝังเพชรสวยๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับฝังเพชรแจ่มๆนี่ครับดูดิ หน้าอย่างคมพี่นะนะครับใครมีรถยนต์ก็ ไปซื้อสร้อยมาแล้วก็แขวนไว้สวยๆแล้วหรือว่าเข็มกลัดก็ได้นะครับ อ่ะนะครับรายการนี้หลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อกระไหล่นี่ครับกระไหล่ทองอ่ะจัดไปพี่นะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรเหมือนกันอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสามเลยนะสามกษัตริย์นี่ครับ นะครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับบางทีผมก็จำได้มั่งไม่จำไม่ได้มั่งผมก็ ลืมๆหลงๆมั่งนะครับอ่ะจัดมาพี่นะนี่ครับนี่ครับเป็น สามกษัตริย์นี่ครับหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ครับจัดมาพี่เนาะนะครับสวยๆนะครับแล้วแต่ท่านที่พี่ชอบเลยนะครับองค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับรายการละห้าร้อยนี่ครับต้องพูดอย่างนี้นะครับล้มมวยให้เลย เผื่อท่านพี่เก็บสะสมนะ นี่ครับ จัดมาพี่นะครับ จัดมานะครับเลี่ยมกรอบ <coughs> เลี่ยมกรอบทองเจวเวลรี่ <coughs> นะครับเสียงก็ไม่ค่อยมีนะนี่ครับอ่าเลี่ยมกรอบทองเจวเวลรี่แล้วฝังเพชรมานะครับ นี่เขาเรียกว่าสามกษัตริย์นี่ครับ จัดมาพี่ครับรูปหล่อองค์นี้ อ่ะต่อมาพี่เนาะเนี่ยเป็น นะครับเสือบินนะครับหลวงพ่อสุดนะครับมีสององค์ อันนี้เป็น ผิวไฟหน่อยนะครับ ออกแบบผิวไฟเนื้อดีนะครับนะครับ ปีสองห้าศูนย์ สองห้าสองศูนย์นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกะหลงนี่ครับเลี่ยมกรอบมาดีนะครับ นี่ครับ มีรอยต่อโค้ดนะนะครับน่าเก็บสะสมพี่นะ นะครับ หรือว่าใครจะ ไปเป็นของขวัญวันเกิด หรือว่าจะฝากลูกฝากหลานฝากเพื่อนฝากพี่นะครับ แล้วแต่นะพี่เลยนะครับ หน้าหน้าฝากนะเป็นพระเครื่องนะครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเรา นะครับใครชอบใครหลงไหลพระเครื่องก็จัดมาได้เลยนะครับ นี่ดูพี่นะเป็นรอยเส้นรอยยาวนะเป็นรอย สายเออเส้นเส้นสายฝนนี่ครับ นี่ครับ ยันตะกร้อยังสวยพี่นะยันตะกร้อยังสวยนะปีสองห้าสองศูนย์นะครับยันตะกร้อยังสวยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเสือบินนี่ครับเหรียญเสือบินหลวงพ่อสุดวัดกะหลงเนี่ยเสือจะบินนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นออกผิวไฟแล้วนี่มีรอยต่อโค้ดนะครับสองข้างนะครับ อันนี้จะเป็นออก <coughs> ออกออกแบบผิวไฟ นี่ครับ จัดมาพี่นะออกแบบผิวไฟสวยๆนี่ครับ จัดมานะครับ <coughs> ต่อไปเป็นเนื้อปากก้านะครับ <coughs> อันนี้เป็นเนื้อปากก้านะพี่นะ นะครับ เนื้อปากก้าก็สวยนะครับชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เป็น เสือบินนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับข้างหลังเป็นยันตะกร้อนะครับ นะครับ ยันเต็มยันนะครับเขาเรียกว่ายันล้อมยัน นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อสุดนะครับปีสองห้าสองศูนย์เหมือนกัน นะครับ มีรอยสายฝนนะครับ กระแสเส้นฝนนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ กระแสแบบเส้นผ่านของเหรียญนะ นี่ครับเรียบเรียบกรอบ ทองมาสวยๆนี่นะครับห่วงเดิมด้วยนะครับห่วงเดิมเลยนะครับห่วงเดิม อ่ะจัดมานี่ครับ ต่อโค้ดลึกๆนะครับ นี่ดูนะครับธรรมชาติพี่นะเหรียญธรรมชาติ นะครับ ต่อโค้ดลึกๆสวยๆนะครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับเดิมๆนะครับหลวงพ่อสุดวัดกะหลง จัดมาพี่นะครับ จัดมาเนี่ยเป็นเสื้อเกราะเนี่ยครับเขาเรียกว่า เพชรเพชรเพชรบุรีปะนี่ครับ อ่ะนี่ครับ รายการนี้นะครับ เสือบินหลวงพ่อสุดวัดกะหลงนะครับ เนื้อปากก้านะครับ ต่อมาเลยนะพี่นะ ต่อมาเป็นรายการต่อไปเลยนะ เป็นหลวงพ่อรวยนะครับ วัดโพธิอารามนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหล <coughs> กระไหลทอง <coughs> ครับต้องขออภัยนะพี่นะบางที ผมเจ็บคอด้วยนะครับ นี่ฮะอ่ะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ นี่เลยนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ เอ้ยวัดตะโกนี่ครับ ไม่ใช่นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ นี่ครับ นี่วัดตะโกนะนะครับจังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อรวยนะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาให้เลยนะเป็นเนื้อกระไหลนี่ครับ ข้างหลังเป็นไก่เขาเรียกว่าไก่คู่เลยนะครับไก่คู่นะครับ เนื้อหาแบบจัดๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าจัดจ้านในย่านนี้นี่ครับชัดเจนคมนะครับ เนื้อออกแบบผิวเนี่ยออกแบบ มันๆแบบสะท้อนสะท้อนเลยผมบอกเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆนี่พี่นะนี่ครับพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมให้คอเลยนี่ครับ นี่ดูพี่ดูดินี่ครับ ดูการหมุนนี่ครับครบถ้วนนะครับเงาเงา แจ่มๆนะครับอ่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่นะครับจัดมาพี่นะครับรายการนี้นะครับ รายการละห้าร้อยทุกรายการนะนี่ครับ <coughs> มีอย่างละหนึ่งรายการนี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่รายการนี้นะครับต่อมาเป็นรายการสุดท้ายพี่ <coughs> นี่ครับเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่วัดกำแพงแสนนี่ครับวัดกำแพงแสนนะปีสองห้าสี่เจ็ดนี่ครับ <coughs> รอยต่อโค้ดลึกๆนะครับหลวงปู่แพ้วเนาะ <coughs> อ่ะนะครับ หลวงปู่แพ้วนะครับวัดกำแพงแสนนี่ดูเนื้อดิ นะครับดูรอยกระแสเส้นฝนพี่นะครับ ชัดเจนไหมเนี่ยครับรอยต่อโคตรลึกๆ นี่ครับจัดมานะพี่จัดมานะครับใครไวใครได้นี่ครับ เหรียญสวยองค์นี้ผมบอกเหรียญสวยนะครับแววตาคมชัดเจนนะครับหลวงปู่แพ้วเนี่ยเป็นที่ระลึกนี่ครับเรียกข้างบนเขาเรียกว่า เฮ้ยข้างบนเขาเรียกเอ้เขียนว่าที่ระลึกนะครับหลวงปู่แพ้ว นี่ครับ นี่ดูข้างหลังพี่ยัน ยันหลวงปู่แพ้วนี่ครับ เป็นไงพี่นะครับ นูนๆพี่นะครับคมๆผมเนื้อหาเนี่ยผมบอกแล้วจัดๆเลยนะครับ ครับปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับวัดกำแพงแสนนะครับ นะครับพิเศษนะครับแปดสิบสองปีนะครับหลวงปู่แพ้วนี่ครับ ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะพร้อมห่วงเดิมๆนี่ครับพร้อมพร้อมห่วงเดิมๆเลยนะครับแต่สวยจริงครับองค์นี้สวยจริงนะครับ รายการสุดท้ายแล้วพี่นะครับรายการนี้นะครับ <coughs> แต่สวยจริงนะครับสวยเดิมเลยนะผมบอกเลยวันนี้นะครับนะครับ แบ่งกันไปพี่นะครับรายการสุดท้ายนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี สามร้อยแปดสิบเจ็ดด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเจอกันประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับผมจะลงคลิปประมาณนี้นะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรไปศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะเนี่ยวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผม